พี่น้อง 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 เห็ดพี่น้องเห็ด พี่น้อง โอ้ยเห็ด ว่ามาเก็บเอาเห็ดไปเห็ดซอสพี่น้องเอ้ย สิพอได้บ่ล่ะ เขายิ่งกวางกันล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ย มาสั่งมาล่าป่านะ สั่งลาป่าเห็ดแล้ว พี่น้องนะ อันนี้ก็ โอ้ย เบิ่งเนี่ย เกิดโดนจนเฒ่า ไม่มีใครมาเก็บเอาเนาะ ถุงเด้อพี่น้องนี่ ได้ถุงมา มาจากโละ มาจากที่ทำงานกันลัดมาเลยค่ะ โอ้ย ได้เท่าใดก็เอาด้วยพี่น้องเลย เพราะว่าสิเอาไปเฮ็ดซอสค่ะ หนาวพี่น้อง อันป้าเห็ดดำอันเก่านั่นแหละค่ะ เขายิ่งกวางกันล่ะพี่น้อง วันเสาร์อาทิตย์นี่เขาป่าบ่ได้เลยทั้งข่อย เสร็จละโอ้ย เห็นหมองละดอก หมองละดอก หมองละดอก กล้องก็สีทรายเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย นั่น ฝนบ่ ฝนเริ่มสิบ่ตกแล้วค่ะ เห็ดดำขายาวแห้งหมองนี่ ใช่ละมาละ โอ้ย สิเก็บได้โดนปานใดเนาะข่อยมาหนาวแท้ อากาศเย็นแล้วพี่น้องเอ้ย สิเข้าหนาวแล้วค่ะ พระเจ้าข่าวว่าสโนสิลงแล้วว่าซั่น ฟ้าวมาเก็บเห็ดออก ใช่ละ มัน มันแห้งที่เมิดพี่น้อง เห็ดแห้งที่เมิดจ้ะ เพิ่นหนาวแต่เห็ดดำเพิ่นก็ยังออกอยู่เด้พี่น้อง จ้ะ นั่นเอาถุงสีฟ้ามาใส่ สลักอุ้ยนั่นนั่นนั่น ก็สิเข้าป่ายากลำบากแน่แล้วโอ้ย ห้อย สัตว์ป่ามากินพี่น้อง ดอกตูมก็ยังยั่งอยู่ นั่น เก็บไว้ เอาไปตากแห้งค่ะ ขนาดอากาศเย็นก็ยังเห็ดทนหนาวได้นี่ เห็ดดำ ทรัดคันทะแรนนี่เห็นพี่น้องเห็นบ่ นั่นเพิ่นกำลังออก อุ้ย ขนาดหนาวนะนี่ ยังออกกันแบบเป็นตุ่มเลยนั่น ว่าแต่ได้กดกล้องแล้วก็บ่ได้กด ลมหนาวว่อยๆล่ะ ข่อยเห็นเห็ดอีหยังดอกอยู่พุ่น ข่อยสิย่างขึ้นไปเบิ่ง เห็ดอันนี้ตัวนี่ เห็ดอัน โอ้ย บ่กล้าเก็บบ่กล้ากิน เห็ดพี่เบียร์ก็มีพี่น้อง ถุงเห็ด พี่น้อง อัน เอ้ยเห็ดอีหยังล่ะพี่น้องเห็ดไข่มุกบ่ คันแม่นบ้านเฮาก็เห็ดขี้เถ้าเนาะ นั่น อุ้ยเป็นตะยะ เอ๊ะ ย่างเบิ่งอีกจักจักหน่อยๆก่อน นี่ ดอกใหญ่แห้ง เกือบเหยียบ เกือบเหยียบเกือบเหยียบเกือบเหยียบอุ้ยมือข่อยจน มือแข็งมือสิเป็นน้ำแข็งนะพี่น้องเว้ย มือซีดแล้วครับท่าน อุ้ยดอกใหญ่แห้งพี่น้องเว้ย ขาเห็ดดำ อุบอวบ โอ้ย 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 เอ้ย เห็ดมุนเหรอ หนาวแห้ง พี่น้องเอ้ย ก็สิเฝ้ามาเก็บมื้อนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเก็บบ่ได้ค่ะ เจ้ายิ่งกวาง ดอกใหญ่แฮะ พี่น้องบ่ ปลายกล่องมาทางนี้ก็ อย่าเวียนหัวน้ำข่อยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานกินข้าวปุ้นมื้อนี้ข้าวปลาเห็ด เฮ็ดคลิป ร่วมญาติร่วมมิตรไปข่อยก็ได้ นั่นนั่นนั่น อืม แข็งแล้ว ออกกำลังกายพี่น้องออกกำลังกาย อือ หนาวมากครับท่าน อือ อุ้ย โอ้ย เอากำลังสิออกไปเด้พี่น้องเบิ่งพี่น้องพี่น้อง พี่น้องคือว่าจะไปออกไปแล้วมันทำไมหมานพี่น้องเอ้ย ถุงข่อยกันเลย โอ้ยหมานแห้ง โอ้ยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งขาเห็ด ขาเห็ดอุ้ย อุ้ยขาเห็ดเหลือง ขาใหญ่แท้ นี่เด้ เอ้ยเบิ่ง อุ้ย น้องเบิ่ง ขาเห็ดดำ ใหญ่แฮง อุ้ยมือข่อยแข็ง น้องเบิ่ง กำลังสิออกไป หนาวมือ มือแข็งแล้วพี่น้องเอ้ย ออกไปก่อนค่ะ อุ้ย อันนี้ นั่นค่ะพี่น้องเห็ดที่ได้จักหญ้าจักเห็ด โอ้ยจะใหญ่ไปไหนกัน ปาด พี่น้องเบิ่ง ขาเห็ดอันขาเห็ดดำ นั่น ใหญ่มากใหญ่อลังการมากค่ะ